อ่ะมาต่อเรื่องต่อมานะฮะคือสเปกตรัมนะน้องเมื่อกี้ต่อจากเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหนูช่วยโน้ตนิดนึงแสงขาวเนี่ยมันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดเดียวที่ตามนุษย์มองเห็นคราวนี้ไอ้แสงขาวเนี่ยฮะไอ้ไอ้สีทั้งเจ็ดสีนั่นน่ะ มันมีความยาวคลื่นอยู่ในช่วง สี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย นาโนเมตรนะอ่าจำไว้ด้วยนะฮะข้อสอบจะออกคราวนี้สีที่มีพลังงานมากสุดคือสี ม่วงใช่ไหมสีที่มีพลังงานน้อยสุดก็คือสีสีแดงจริงไหมจำไว้ด้วยนะเผื่อออกคราวนี้มาต่อเรื่องสเปกตรัมกันนะคราวนี้ถามว่าสเปกตรัมคืออะไร คืออย่างนี้ฮะน้องถ้าพูดให้ง่ายที่สุดนะสเปกตรัมนะคืออะไรสเปกตรัมเนี่ยมันคือสีของเปลวไฟอะฮะน้อง ที่ได้จากการที่หนูเอาธาตุก็ได้หรือเอาสารประกอบก็ได้ไปทำการเผา เนี่ยนะเนี่ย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 คือสีของเปลวไฟที่ได้จากการเอาอะตอมของธาตุหรือสารประกอบไปเผาซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาพบว่าธาตุแต่ละชนิดหรือสารประกอบแต่ละชนิดเนี่ยถ้าเอาไปเผาไฟมันจะให้สีของเปลวไฟไม่เหมือนกัน แล้วธาตุแต่ละชนิดก็จะมีสีของเปลวไฟเฉพาะตัวเป็นเอกลักษณ์ของมันเอง คราวนี้ ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปดูว่าธาตุแต่ละตัวเนี่ยมันให้เปลวไฟสีอะไรหรือมันให้สเปกตรัมสีอะไร ต้องมารู้จักก่อนว่าสเปกตรัมเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะฮะอ่ะมาข้อสอบให้เขียนอธิบายแน่นอนนะ คือน้องคนแรกเลยน้องที่ทำการทดลองเกี่ยวกับสเปกตรัมเนี่ยก็คือโบ โบเนี่ยเขาได้ทำการทดลองโดยเอาอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยฮะไปเผาไฟจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปเผาไฟหรอกเขาเอาไปใส่ในหลอดสุญญากาศแล้วก็จ่ายศักย์ไฟฟ้าเข้าไปคืออารมณ์ประมาณเอาไปเผาไฟก็คือให้ความร้อนน่ะหน่อไหมถามว่าทำไมต้องเอา อะตอมของไฮโดรเจนด้วยล่ะอะตอมของธาตุอื่นก็มี หนึ่งไฮโดรเจนเนี่ยเป็นธาตุที่พบเยอะมากในธรรมชาติสองเนี่ยอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่แค่ตัวเดียวในเมื่อมีอิเล็กตรอนอยู่แค่ตัวเดียวมันศึกษาง่ายไงจริงไหม คราวนี้อันนี้พี่พูดแบบไวมากเลยนะเพราะว่าหนูทุกคนเรียนมาแล้วพี่จะพูดไวๆทวนไวๆนะคราวนี้พี่บอกว่าสมมตินี่คืออะตอมของไฮโดรเจนอะตอมของไฮโดรเจนมีอิเล็กตรอนอยู่แค่ตัวเดียวใช่ไหมอ่า อิเล็กตรอนตัวนั้นต้องอยู่ชั้นเนี้ยอยู่ชั้นนี้ คราวนี้ เริ่มต้นนะน้องเริ่มต้นนะโบเนี่ยเขาก็อะตอมไปให้พลังงานนะอาจจะเผาก็ได้หรืออาจจะจ่ายศักย์ไฟฟ้าก็เข้าไปก็ได้นะก็เหมือนเอาอะตอมไปเผานะพูดง่ายๆเอาอะตอมไปให้พลังงาน คราวนี้ทุกครั้งที่อะตอมได้รับพลังงานอิเล็กตรอนก็ต้องได้รับพลังงานไปด้วยจริงไหม เนี่ยเมื่ออะตอมร้อนขึ้นอิเล็กตรอนก็ต้องร้อนขึ้นทุกครั้งฮะที่ อิเล็กตรอนได้รับพลังงานเนี่ยฮะ อีตัวอิเล็กตรอนตัวเนี้ยฮะมันจะกระโดดไปยังชั้นสูงขึ้น เพราะมันได้รับความร้อนไงมันจะกระโดดไปชั้นสูงขึ้นถามว่าจะกระโดดไปไกลแค่ไหนก็ขึ้นกับความร้อนที่มันได้รับ ถ้ามันได้รับพลังงานน้อยๆก็กระโดดขึ้นไปชั้นใกล้ๆฮะ แต่ว่าถ้ามันได้รับพลังงานเยอะเลย จะกระโดดไปขึ้นสูงทันที นึกออกไหมคราวนี้ในทางเคมีเนี่ยเขาเรียกการกระโดดของอิเล็กตรอนเนี่ยเมื่อมันได้รับพลังงานความร้อนว่า มันเปลี่ยนจากสถานะพื้น สถานะพื้นคือชั้นเดิมของมันที่มันเคยอยู่ฮะไปยังสถานะกระตุ้นนะอย่างนี้ก็เรียกว่าสถานะกระตุ้น อย่างนี้ก็เรียกว่าสถานะกระตุ้นนึกออกไหมสถานะกระตุ้นคือชั้นที่มันกระโดดขึ้นไปสมมุติว่ามันกระโดดขึ้นมาชั้นนี้แล้วกันอ่ะพี่ถามนิดนึงนะอันนี้เรียกว่าสถานะอะไรนะชั้นเดิมของมันเรียกว่าสถานะพื้นจริงไหมสถานะพื้นเรียกว่า ground state จริงไหม ส่วนชั้นที่มันกระโดดขึ้นไปเมื่อมันได้รับพลังงานความร้อนเรียกว่าสถานะกระตุ้นใช่ไหม excited state ถูกไหม คราวนี้กลับมาใหม่ที่เดิมเมื่ออิเล็กตรอนได้รับพลังงานความร้อนมันก็จะเปลี่ยนจากสถานะพื้นไปยังสถานะกระตุ้นจริงไหมฮะมันก็กระโดดมาอยู่ชั้นนี้แล้วเนี่ยมันจะแวะพักอยู่ชั้นเนี่ยแป๊บหนึ่งน้อง จากนั้นเนี่ยฮะพอมันมาอยู่ชั้นเนี่ยมันจะพบว่าเฮ้ยนี่มันไม่ชั้นไม่ใช่ชั้นเดิมของมันที่มันเคยอยู่ มันจะไม่เสถียรฮะมันเพราะมันไม่ใช่บ้านเดิมของมันแต่เนี่ยเมื่อมันรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ชั้นเดิมของมัน มันจะตกกลับสู่ชั้นเดิมของมันฮะ หรือไม่ก็ตกกลับสู่ชั้นที่มีชั้นระดับชั้นที่มีพลังงานต่ำกว่า หน่อไหมคราวนี้ทุกครั้งฮะน้องที่มันตกกลับสู่ชั้นเดิมของมันเนี่ย มันจะคายพลังงานออกมาค่าหนึ่งซึ่งพลังงานที่มันคายออกมา มันจะออกมาในรูปของคลื่นแสง ซึ่งตามนุษย์เนี่ยจะสามารถมองเห็นเป็นในลักษณะสีของเปลวไฟ เราเรียกมันว่าสเปกตรัม ทันไหมทันไหมอ่ะอีกทีนึงนะ สเปกตรัมเกิดขึ้นมาได้ยังไงสเปกตรัมเกิดจากการที่หนูเอาอะตอมเนี่ยไปให้พลังงานเมื่ออะตอมได้รับพลังงานปุ๊บอิเล็กตรอนก็ต้องได้รับพลังงานด้วยจริงไหม แล้วเนี่ยเมื่ออิเล็กตรอนได้รับพลังงานอิเล็กตรอนมันก็จะกระโดดไปจากชั้นเดิมไปยังชั้นสูงขึ้นแต่ไม่พูดนะเขาจะพูดว่ามันเปลี่ยนจากสถานะพื้นไปยังสถานะกระตุ้นแล้วเนี่ยสถานะกระตุ้นมันไม่ใช่ชั้นเดิมของมันมันไม่เสถียรนะ มันจะแวะพักอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันจะตกกลับสู่ชั้นเดิมของมันหรือชั้นที่มีพลังงานต่ำกว่าทุกครั้งที่มันตกลงเนี่ยเนาะมันจะคายพลังงานออกมา ในรูปคลื่นแสงเราเรียกมันว่าสเปกตรัม ทันไหม